อ่ะมื้อนี้ไม่เฮ็ดอ่าหอยทอดนะครับเด้อ หอยไข่ไก่หนึ่งฟอง ไข่ไก่เนี่ยเขาต้องเอาลงก่อนนะครับเด้อถ้าเขาเอาเครื่องปรุงลงก่อนเนี่ยเครื่องปรุงมันจะไปติดภาชนะของเขาเขาต้องเอาไข่ไก่ตีให้แตกซะก่อนมันหอยหนึ่งช้อน ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อน น้ำตาลทรายสอง แล้วก็ชูรสหนึ่งช้อนครับ แล้วก็น้ำเย็นประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบซีซีแป้งทอดกรอบด้วยครับสามช้อนครับ สามช้อนแป้งทอดกรอบยี่ห้อยังก็ได้ อันนี้เป็นหอยทอดด้วยครับบ่แม่นออส่วนถ้าเป็นออส่วนก็ใส่แป้งอีกอย่างหนึ่ง แป้งเข้ากันแล้วก็เอาหอยลงครับ ใส่หอยเอ่อแมลงภู่ก็ได้หรือหอยไอ้นางรมก็ได้นะครับนะ อ่าอันนี้ผมใส่ทั้งสองอย่างเลย อ้าวเรียบร้อย ใส่ต้นหอมไปนิดนึง แล้วก็พริกไทย อ่ะแค่นี้ละเข้าไปทอดกันเลยครับตั้งกระทะ ให้ห้อนด้วยครับเด้ออ่า เอาน้ำมันออก เหลือไว้แค่พอใส่ จากนั้นก็เทหอยที่เขาอันนี้ลงเลยครับ เทลงเลย เอาข้างล่างแข็งแล้ว มาเดี๋ยวเขาติปิ้นอ่าพลิกขึ้นมา พลิกหอยขึ้นมาอ่านี่ ใส่ไข่ลงไปอีกฟองหนึ่ง ขยี้ไข่นิดนึงครับขยี้ไข่นิดนึง เอาหลังจากนั้นเขาก็มาเตรียมไอ้กระทะร้อนครับอ่าใส่กระทะร้อนเอาเนยใส่ไปนิดนึง ตามด้วยถั่วงอกครับ เอาผัดถั่วงอก อ่าให้ถั่วงอกนี่นิดนึง ทอดมันจะได้งาม อ่ะตัวนี้ พลิกขึ้นมา เทครับพอดีแล้วหลังจากนั้นเขาก็ไปใส่จานเลย นี่เรียบร้อย โรยพริกไทยนิดนึงครับก่อนเสิร์ฟโรยพริกไทยนิดนึง ต้นหอมนิดนึงเรียบร้อยครับนี่แหละหอยทอดฉบับของเสือโหยร้านจอนนี่แซ่บอำเภอวารินจังหวัดอุบล ผ่านมาสั่งชิมได้ครับ อ่าแล้วก็กินครับนี่นะครับเด้อเป็นน้ำจิ้มไก่ครับซอสพริกผสมกันอันนี้คือน้ำจิ้มของหอยทอด โอเคครับ